เออ สวัสดีครับทุกคน เงียบๆหน่อยได้ไหมครับ เออ เพื่อนๆเงียบหน่อย เดี๋ยวมีเกมให้เล่นตอนท้าย ตอบถูกแจกขนมฟรี เพราะฉะนั้น ตั้งใจฟังหน่อยนะครับเพื่อนๆ ผมชื่อบีบี้ ส่วนคนที่เหลือกำลังตามมาสมทบ ยกเว้นไอโฟนที่มันขี้เกียจอยู่บ้านรอมตัดต่อ แต่ช่างมันเถอะ สำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่อง ระบบห่อหุ้มร่างกายของมนุษย์ แน่นอนว่ามนุษย์เรานั้นต้องมีผิวหนังกันทุกคน เนื่องจากผิวหนังของคนเรานั้นมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้อย่างง่ายดาย และผิวหนังของเรานั้นมีหน้าที่รับความรู้สึกการสัมผัสต่างๆจากภายนอก แน่นอนว่าเราจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อด้านหน้าที่และโครงสร้างของผิวหนังเรานั่นเอง เออขอเวลาสักครู่ครับ ชิบหายด้วยความที่เพื่อนคนอื่นนั้นยังไม่ว่าง แต่ไม่เป็นไร งั้นเริ่มกันเลยครับ ระบบห่อหุ้มร่างกาย ระบบห่อหุ้มร่างกายนั้น เป็นส่วนประกอบหลักของภายนอกร่างกาย ที่สามารถเห็นได้จากภายนอก แน่นอนย่อมมีหน้าที่ของมัน เช่น ป้องกันเชื้อโรคที่อาจจะเข้าสู่ร่างกายภายในของเรา เพราะหากว่าเราไม่มีผิวหนังหรือผิวหนังนั้นถูกทำลาย เชื้อโรคนี่คือสบายๆเลย เข้าได้แบบง่ายดาย และแน่นอนผิวหนังนั้นมีความเกี่ยวข้องกับการสร้างวิตามินดี และเกี่ยวข้องกับความรู้สึกเช่นเย็นร้อน ปวดทรมาน หรือจักจี้ และเกี่ยวข้องกับการสะสมไขมัน เราสามารถแบ่งผิวหนังได้ออกเป็นสองชั้น ชั้นที่หนึ่งคือชั้นหนังกำพร้า เป็นชั้นผิวหนังที่อยู่ด้านบนสุด ชั้นนี้แหละที่มีหน้าที่ป้องกันน้ำดินฝนไฟ หรือแบคทีเรียที่อยู่ด้านนอก ซึ่งมีเคราตินเป็นส่วนประกอบ ถ้ารู้จักว่ามันคืออะไรก็ พูดง่ายๆมันคือสิ่งที่ทำให้ผมและเล็บเรานั้น มีความแข็งแรง แต่อายุการใช้งานนั้นแน่นอนว่ามันจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียว แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเซลล์ใหม่นั้นจะมาแทนที่เซลล์เก่า ทุกๆ สี่ถึงหก สัปดาห์ แน่นอนว่า พวกเองไม่รู้สึกหรอก เพราะกระบวนการนี้มันจะผ่านไปโคตรช้า และเรามาที่จุดต่อไป จุดนี้ ผิวหนังกำพร้าชั้นในสุด นี่แหละคือจุดสร้างผิวหนังกำพร้าชั้นนอก ซึ่งจะมีเซลล์ชนิดหนึ่งที่สร้างเมลานิน ชื่อของมันคือเมลาโนไซต์ ที่คนเรานั้นมีสีผิวที่เข้มหลังจากตากแดดนั้น สาเหตุเพราะเมลานินนี่แหละ และอีกอย่างหนังกำพร้าส่วนล่างนั้น มีความสามารถในการเปลี่ยนแสงแดดนั้นให้เป็นวิตามินดีได้ มาในชั้นต่อไปก็คือชั้นหนังแท้ ผิวหนังชั้นนี้นั้นจะเป็นผิวหนังที่หนาที่สุด ซึ่งแต่ละส่วนของร่างกายนั้นจะมีความหนาของชั้นผิวหนังนี้ไม่เท่ากัน ตัวอย่างเช่นส้นตีนของเรานั้นมีชั้นผิวหนังที่หนาที่สุด ส่วนเปลือกตานั้นจะมีน้อยสุด ในผิวหนังชั้นแท้นั้นจะมีโปรตีนอยู่สองชนิด ก็คืออีลาสตินกับคอลลาเจน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผิวหนังเรานั้นนุ่มและเด้ง อีกทั้งผิวหนังแท้นั้นยังมีเส้นเลือดฝอยเส้นประสาทต่อมเหงื่อและขนอยู่ในนั้นด้วย เออ มีใครมีคำถามไหมครับอ้อในดำเออ มีคำถามอ่ะ พูดมา
พี่ฮะพี่ฮะทำไมเหลือพี่คนเดียวอะฮะ
เออ เออว่ะ นั่นสิ คลิปมันเลยสามนาทีไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันยังไม่มากัน
จริงๆแล้วนะครับ ผิวหนังของเรานั้นมีสามชั้นนะครับ มีผิวหนังชั้นกำพร้า ผิวหนังชั้นแท้ สิ่งที่คุณพูดมานั้นถูกต้องแล้วครับ แต่ชั้นที่สามนะครับ ชั้นใต้ผิวหนังมันหายไปไหน
เออ เราสามารถแบ่งผิวหนังได้ออกเป็นสองชั้น สองชั้น เราสักครู่ครับ มาต่อกันด้วยชั้นที่สาม ชั้นเนื้อเยื่อใต้ผิวหนัง หรือเราจะเรียกอย่างว่าชั้นไขมันก็ได้ แน่นอนว่าไขมันส่วนนี้แหละที่เวลาเราหิวหรือไม่มีพลังงาน ไขมันส่วนนี้จะถูกนำไปเป็นพลังงานแทน
อีกทั้งไขมันนั้นเป็นตัวทำให้เกิดฮอร์โมนความอิ่มตัวที่เรียกว่าเลปติน ที่คุณรู้สึกอิ่มหลังจะกินข้าวเสร็จ สาเหตุเพราะฮอร์โมนตัวนี้แหละที่ส่งสัญญาณไปให้สมองเพื่อควบคุมความอยากอาหาร
ถูกต้องแล้วครับคุณชี่ หากเราไม่มีฮอร์โมนเลปตินนั้น แน่นอนว่าความอยากอาหารเราจะ
โอเคมากูขี้เสร็จละ
ดีมาก ในที่สุดก็มา คอไม่ไหวละ
โอเคครับ ทีนี้เรามาพูดถึงคุณสมบัติการฟื้นฟูของผิวหนังกันดีกว่า เมื่อเราบาดเจ็บบาดแผลก็จะถูกอุดด้วยลิ่มเลือดเพื่อปกป้องร่างกายจากสิ่งแปลกปลอมจากภายนอก จากนั้นร่างกายจะหลั่งสารที่ทำให้เม็ดเลือดขาวนั้นไปรวมตัวที่บาดแผล และเม็ดเลือดขาวเหล่านั้นจะไปซัดกับแบคทีเรีย หรือเซลล์ที่ตายแล้วเพื่อฟื้นฟูบาดแผลที่เสียหาย
และก็จบไปกับระบบห่อหุ้มร่างกายของมนุษย์
รู้สึกมึงเป็นไร
และก็จบไปกับเสียงผมเหมือนกัน กระผมขออนุญาตไปพักเสียงก่อน ขอบคุณมากครับ